วันนี้จะเป็น ทบทวนเรื่องระเบียบวิธีเชิงตัวเลขนะครับ ถ้า ถ้าทำได้ทันเนี่ย วันนี้ว่าจะ ทวนเรื่อง การหารากของสมการ ด้วยกลุ่มวิธี นิวตันรับสันนะครับ ซึ่งเป็นวิธีที่ เอ่อเรียกว่า นิยมใช้ที่สุดอะนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือการ แก้ระบบสมการเชิงเส้นนะครับ ซึ่ง เดี๋ยวในงานที่เราต้องทำอ่ะเรื่องการแก้ระบบสมการอ่ะมันก็จะต้องเจออยู่เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ ถ้าทันก็จะปิดสองวิธีนี้นะครับ แล้วก็ สัปดาห์หน้าก็จะคุยเรื่อง เอ่อการทำ curve fitting นะครับ ด้วยวิธี ในกลุ่ม regression นะครับ หวังว่าจะไปดูทวนมาแล้วนะครับ ผมไปดู สไลด์ของวิชา New Numerical Method แบบเร็วๆนะครับ ตัวหัวข้อที่ จะพูดถึงกันเรื่องแรกนี่จะเป็นเรื่องการหารากของสมการนะครับ จริงๆแล้วการหารากของสมการเนี่ย มันคือการแก้สมการนี่แหละนะครับ เพียงแต่ว่ามันเป็นการแก้สมการแบบที่เราต้องจัดรูป ให้แน่นอนอยู่รูปแบบหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเราจะมี ชุดวิธีนะครับในการหาในในการแก้สมการนั้นนะครับ คือ สมมุติถ้าเรามีสมการอะไรก็ตามนะ แล้วเราจัดให้ตัวแปรทุกตัวในอยู่ด้านหนึ่งของสมการแบบนี้นะครับ แล้วก็ปล่อยให้อีกข้างหนึ่งอ่ะเดี๋ยวนะ ถ้าเกิดเรามีสมการ นะครับ แล้วเราก็เอาทุกอย่างอ่ะมากองไว้ข้างใดข้างหนึ่งของสมการนะครับ แล้วก็ปล่อยให้อีกข้างหนึ่งของสมการนี้เป็นศูนย์ไปนะครับ ตัว x ที่ทำให้ fx เท่ากับศูนย์เนี่ยเราจะเรียกมันว่าเป็นรากของสมการนะครับ ก็จริงๆสมการทุก สมการในโลกนี้มันก็จัดให้อยู่ในรูป fx เท่ากับศูนย์ได้ทั้งหมดแหละนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเรามีสมการที่เราต้องแก้หาตัวแปรต้นเนี่ย ว่าตัวแปรต้นเท่าไหร่ที่จะทำให้ตัวแปรตามมีค่าเท่านี้เนี่ย เราจัดให้อยู่ในรูป fx เท่ากับศูนย์ได้หมดแหละนะครับ แล้วเราก็ใช้กรรมวิธีใน ในในบทนี้แหละนะครับว่าจะหาว่า x ที่เป็นคำตอบของ fx เท่ากับศูนย์นั่นคือเท่าไหร่นะครับ ทีนี้ ตัวรายละเอียดอะไรพวกนี้ไม่ไม่พูดแล้วนะครับไปที่เทคนิคของวิธีเลยนะครับ กลุ่มวิธีที่ เราจะใช้บ่อยที่สุดเนี่ยจะเป็นกลุ่มวิธีในประเภท Open Method นะครับ ก่อนหน้านี้ที่ค่ามาเยอะๆ นั่นเป็น bracketing method นะครับ ตัว bracketing เนี่ยก็คือต้องใช้ค่าเริ่มต้น สอง ค่านะครับ เลือกให้คร่อมคำตอบแล้วก็บีบช่วงให้มันแคบลงเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะวิ่งเข้าหาคำตอบ ส่วน open method เนี่ยจะใช้ค่าเริ่มต้นแค่ค่าเดียวนะครับ แล้วก็ใช้กรรมวิธีในการคำนวณแบบวนรอบนะครับ หรือว่า iteration นะครับ แล้วก็ให้มันวิ่งลู่เข้าหาคำตอบนะครับ แต่ว่า Open Method เนี่ยมันก็จะเสี่ยงที่มันอาจจะ converge หรือ diverge ก็ได้นะครับ converge นี่ก็คือได้คำตอบ diverge นี่ก็คือวิ่งออกนะครับ ไม่ได้คำตอบ เห็นนะ ทีนี้วิธีที่เราจะพูดถึงเนี่ยคือวิธีนี้นะครับ นิวตันรับสันนะครับหลักการของมันเนี่ยคือเราจะใช้วิธีสมมุตินะครับ คือคือตอนแรกเนี่ยข้อมูลที่เรามีเนี่ยมันก็จะเป็นหน้าตาของฟังก์ชันนั่นแหละ คือเป็นรูปสมการนะครับ แต่ว่าสมการนั้นเนี่ยไปตัดแกน x ที่ไหนอ่ะคือคือ x เท่าไหร่ที่ทำให้ f(x) เท่ากับศูนย์เนี่ยเราไม่รู้นะครับ แล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่าฟังก์ชันเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไงนะครับ มันเป็นเส้นตรงเส้นโค้งหักขึ้นลงกี่รอบอะไรอย่างเงี้ยเราเราไม่รู้นะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยฟังก์ชันเส้นสีน้ำเงินอันนี้จริงๆเป็นฟังก์ชันที่เราต้องการหารากว่ามันอยู่ที่ไหนนะครับ แต่ว่าเเราก็จะมีแต่รูปสมการแล้วสมมุติว่าเราไม่ได้วาดกราฟนะ คือเราก็จะไม่รู้หรอกว่ามันจะไปตัดแกน x ที่ไหนนะครับ แต่ว่าเทคนิคของนิวตันรับสันเนี่ยบอกว่าตัวฟังก์ชันตรงนี้จะเป็นเส้นโค้งยังไงไม่รู้แหละ แต่ว่า แต่ว่าเขาจะสมมุติว่าให้ฟังก์ชันเป็นเส้นตรงนะครับ แล้วก็หาว่าเส้นตรงเส้นนั้นน่ะไปตัดแกน x ที่ไหน แล้วก็จะสมมุติว่าจุดนั้นน่ะเป็นคำตอบนะครับ โอเคนะครับ คือเริ่มต้นเนี่ยเราก็จะต้องคล้ายๆว่าเดาค่าเริ่มต้นขึ้นมาค่าหนึ่งก่อนนะครับ เอาใหม่นะ ตั้งหลักใหม่นะครับ คือตอนเริ่มต้นเนี่ยเรามีรูปสมการอยู่นะ f(x) เท่ากับศูนย์เนี่ยเรารู้ว่าหน้าตาของ f(x) อะหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ทีนี้เราต้องการหาว่า x เท่าไหร่ที่ทำให้ f(x) เท่ากับศูนย์นะครับ ทีนี้ที่เราจะทำก็คือว่าเราก็จะมั่วค่า x เริ่มต้นขึ้นมาหนึ่งค่าก่อนนะครับ ค่า initial x เนี่ยเราเราแทนเขียนแทนด้วย x ห้อย i เนี่ยนะครับ ค่าค่า x เริ่มต้นนะครับ ทีนี้พอเราเอา x ตัวนี้แทนเข้าไปในสมการ f(x) เท่ากับศูนย์เนี่ยเอ่อเราแทนเข้าไปในฝั่ง f(x) เนี่ยมันก็จะได้ตัวเลขขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ สมมุติว่ามันได้ตัวเลขตัวนี้ออกมานะครับโอเคไหมคือสมมุติเรามั่วค่า x ขึ้นมาค่าหนึ่งใส่เข้าไปใน f(x) นะครับ เราก็จะได้ค่า ออกมาค่าหนึ่งนะครับ สมมุติว่าอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือจุดที่เรามั่วขึ้นมาเนี่ยคือจุดนี้แหละนะที่อยู่บนฟังก์ชันสีน้ำเงิน ซึ่ง เราจริงๆเราไม่รู้หรอกว่าฟังก์ชันสีน้ำเงินหน้าตาเป็นไงนะครับ แต่ว่า หลักการของของวิธีนี้คือบอกว่าณจุดที่เรามั่วขึ้นมาเนี่ยนะ เดี๋ยวเราจะสร้างเส้นตรงสมมุติขึ้นมาเส้นหนึ่งนะครับ แล้วลากเส้นตรงเส้นนั้นน่ะ ให้ไปตัดแกน x นะครับ แล้วสมมุติว่าไอ้จุดตัดแกน x ของเส้นตรงที่เราสมมุติขึ้นมาเนี่ย มันเป็นคำตอบของ ของสมการ fx นะครับ โอเคไหม อ่ะทีนี้สมมุติเราเลือก x ขึ้นมามั่วๆค่าหนึ่งนะครับ ได้ fx มาอยู่ตรงนี้ ทีนี้เราจะสร้างเส้นตรงมาจากไหนล่ะนะครับ วิธีนิวตันรับสันเนี่ยบอกว่าให้ใช้เส้น สัมผัส นะครับ ให้ใช้เส้นความชันที่สัมผัสกับจุดที่มั่วขึ้นมาตรงนี้แหละจุดดำตรงนี้แหละนะครับ ให้หาเส้นสัมผัสตรงนี้ขึ้นมา ซึ่งเส้นสัมผัสอันนี้ในทางแคลคูลัสเนี่ยเราก็จะรู้ว่าเส้นสัมผัสมันก็คือความชันณจุดจุดนั้นใช่ไหมครับ ไอ้เส้นที่แสดงความชันณจุดจุดนั้นน่ะมันจะเป็นเส้นสัมผัสของ curve นะครับ แล้วเราก็ต่อเส้นเส้นความชันอันนั้นลงมานะครับ ให้มันไปตัดแกน x นะครับ แล้วเราก็จะสมมุติว่าไอ้ x ที่เป็น จุดตัดของเส้นตรงสมมุติกับแกน x เนี่ยเป็นคำตอบโดยประมาณ นะครับของฟังก์ชันที่เรากำลัง ต้องการหาคำตอบอยู่นะครับ โอเคไหมทีนี้ อืม เดี๋ยวนะผมควรจะเขียนอันนี้ให้ดูแหละ เดี๋ยวผมสลับไปขึ้นจอด้วยไอ้นี่นะ ขึ้นด้วย ด้วย iPad นะครับแป๊บหนึ่ง เห็นหน้ากระดาษว่างๆนะครับ สมมุติ เดี๋ยวผมวาดรูปซ้ำอีกทีก่อนนะ เอ่อเรามีแกน x นะอ่ะเรามีแกน x นะครับ เรามีตัว แกน y ใช่ไหมครับ fx แล้วก็ เรามีเส้นฟังก์ชันอะไรก็ไม่รู้นะ เราก็ไม่รู้หรอกว่าหน้าตาเป็นไงนะครับ อ่ะ นี่วาดไม่ค่อยดีไปเดี๋ยวเอาใหม่ไหม อ่ะสมมุติเรามีฟังก์ชันอยู่อันหนึ่งที่จริงๆเราก็ไม่รู้หรอกว่า หน้าตามันเป็นยังไงนะตัวนี้นะ เออไม่ใช่เรารู้ว่าหน้าตาเป็นเรารู้หน้าตาของสมการนะครับแต่ว่าเราไม่รู้หรอกว่าหน้าตาของเส้นมันเป็นยังไงเพราะว่าสมมุติว่าเราไม่ได้วาดกราฟนะครับ อ่าเราก็มีรูป fx อยู่ตัวหนึ่งนะครับ ทีนี้ ด้วยกรรมวิธีเนี่ยมันก็คือจะเริ่มจากการที่เรา อ่ามั่ว x ขึ้นมาค่าหนึ่งก่อนนะครับ เราสมมุติเราเรียกมันว่า xi นะครับ เวลาเราเอา xi เนี่ยแทนเข้าไปในสมการ fx เนี่ยมันก็จะให้ค่า f ออกมาค่าหนึ่งนะครับสมมุติเราเรียกมันว่าเป็น f ของ xi นะครับ ทีนี้ กรรมวิธีของวิธีนี้เนี่ยบอกว่าไอ้เส้นสีน้ำเงินเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่ามันหน้าตาเป็นไงเอียงแค่ไหนคว่ำหรือหงายอะไรเราไม่ไม่รู้หรอก แต่ว่าวิธีนี้บอกว่าให้เราสร้างเส้นตรงสมมุติขึ้นมาเส้นหนึ่งนะครับ ซึ่งเส้นตรงสมมุติที่ว่าเนี่ย เรา ให้มัน เป็นเส้นสัมผัสนะครับณจุดณจุดเอ่อณจุด xi กับ fxi ที่เรามั่วขึ้นมาตรงนี้นะครับ อ่าเราก็จะลากเส้นสัมผัสได้นะครับ สมมุติว่ามันสัมผัสกันแล้วนะ ไอ้จุดใหม่ตรงนี้เราจะเรียกมันว่าเป็น xi บวกหนึ่งนะครับเราจะให้ fxi บวกหนึ่งนี่แหละเป็นคำตอบโดยประมาณนะครับ คำตอบจริงเนี่ยจริงๆมันอยู่ตรงนี้นะครับแต่ว่าตอนนี้เรากำลังจะใช้จุดนี้นะครับเป็นคำตอบโดยประมาณนะครับ ทีนี้ คำถามก็คือว่าไอ้จุด xi บวกหนึ่งเนี่ยหรือคำตอบโดยประมาณเนี่ยเราจะหาจากไหนนะครับ ก็ เราก็ให้เรามองอันนี้ครับให้เรามอง ให้เรามองตรงนี้ เนาะเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากรูปหนึ่งนะครับ เห็นนะตรงนี้เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากรูปหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใช้สามเหลี่ยมมุมฉากรูปนี้แหละเป็นตัวหาว่าไอ้จุด จุด xi บวกหนึ่งอยู่ตรงไหนนะครับ ลองไล่ไล่ไล่ความคิดไปเรื่อยๆนะครับ สมมุติเราดูตรง ตรงสามเหลี่ยมมุมฉากเมื่อกี้นะครับ ความชันนะครับ ความชันณจุด xi เนี่ยเราหามาจากไหนครับความชันณจุด xi เนี่ยเราหามาจากไหน ความชันเนี่ยเราประมาณค่ามาจาก delta y หาร delta x ใช่ไหมครับ หาจาก y สองตัวลบกันหารด้วย x สองตัวลบกันถูกไหม y ระยะ y ก็คือช่วงนี้นะครับ ถูกไหมระยะ x ก็คือช่วงนี้นะครับ เนาะตรงนี้เป็น delta y นะครับตรงนี้เป็น delta x โอเคไหมอ่าเราก็หาครับเอ่อ delta y ก็คือ f ของ xi ใช่ไหมครับลบด้วย อะไรอ่ะ f ของ xi บวกหนึ่งใช่ไหม แล้วก็หารด้วยอะไรครับ หารด้วย delta x เนาะ delta x ก็ถ้าจะเรียงลำดับตามนี้นะครับ ก็จะต้องเขียนแบบนี้ คือถ้าเราขึ้นต้นด้วย fxi บวกหนึ่งลบ fxi เนี่ยเอ่อข้างล่างมันก็จะต้องหารด้วย xi บวกหนึ่งลบด้วย xi ถูกไหมคือมันลำดับมันก็จะมีผลต่อเรื่องเครื่องหมายครับว่าความชันจะออกมาเป็นทิศทางไหน ทีนี้อ่าพอเราได้แบบนี้ออกมาแล้วเนี่ย ถามว่าเราอยากรู้อะไรนะเมื่อกี้ เราอยากรู้ตรงนี้ใช่ไหมเราอยากรู้ว่าจุด xi บวกหนึ่งเนี่ยมันอยู่ตรงไหน ถูกไหมครับ แต่ว่าอ่ะจุด xi กับจุดกับ fxi เนี่ยจริงๆเรารู้ค่ามันแล้วเพราะว่า xi นี่เราเป็นคนเลือกเองใช่ไหมครับ แล้วก็ fxi ก็เกิดจากการที่เราเอา x ตัวที่เราเลือกเมื่อกี้ไปแทนในค่าฟังก์ชันตรงนี้นะครับ ก็ได้สองตัวนี้ออกมาแล้ว ทีนี้ถัดไปความชันเราหาได้ไหมนะครับ ความชันณจุด xi ตรงนี้เราหาได้ไหม จริงๆเราก็หาได้แหละ เราก็ diff ตัวนี้ถูกไหม พอเรา diff ตัวนี้เสร็จปุ๊บ เราเอา xi เนี่ยแทนค่าเข้าไปใน f prime ใช่ไหมเดี๋ยวเราก็ได้ว่า f prime ของ xi เป็นเท่าไหร่นะครับ เพราะนั้นตัวนี้ก็รู้ค่าแล้วนะครับ ตกลงรู้ค่าสามตัวแล้วนะหนึ่ง สอง สามนะครับ ทีนี้ตัวนี้ล่ะ ตัวนี้ค่าฟังก์ชันนะจุด xi บวกหนึ่งเนี่ย มันก็คือจุดตัดแกน x เลยถูกไหมครับ มันคือตรงนี้เลยถูกไหม เพราะฉะนั้น f ของ xi บวกหนึ่งเนี่ยมันคือศูนย์ถูกไหมครับ เพราะว่ามันเป็นจุดตัดแกน x นะครับ ก็เอาเป็นว่าทุกตัวเนี่ยรู้หมดแล้ว ก็เหลือตัวนี้ใช่ไหม เราก็จัดรูปสมการครับ พอเราจัดรูปสมการปุ๊บเนี่ย เราก็จะได้รูปสมการทั่วไปเป็นแบบนี้นะครับ xi บวกหนึ่งเนี่ยเกิดจาก xi ใช่ไหมลบด้วย f ของ xi นะครับ หารด้วย f prime ของ xi นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสมการที่ใช้ในการหาตำแหน่งของ xi บวกหนึ่งนะครับ โอเคไหม อันนี้มีมีคำถามอะไรไหมครับ ที่มาก็จะแบบนี้นะ ตรงไปตรงมาแบบนี้นะครับ ทีนี้กลับไปที่สไลด์ กลับไปที่สไลด์กลับไปที่สไลด์นะครับ ก็เราก็ได้ตรงนี้ออกมานะครับ ทีนี้หลักการของมันเนี่ยก็คือเดี๋ยวเราจะเอ่ออ๋อลืมพูดอันนี้ไปนิดนึง คือเดี๋ยวนะเอ่อทีนี้หลักการของมันเนี่ยคือว่า ตอนที่เรา ตอนที่เราได้จุด xi บวกหนึ่งมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย เอ่อเราก็จะต้องเช็ค นะครับ ว่า xi บวกหนึ่งกับ xi เนี่ยแบบต่างกันน้อยกว่าค่าที่เรายอมรับได้หรือยังนะครับ ถ้ามันน้อยถ้ามันต่างกันมากกว่าค่าที่เรายอมรับได้หรือว่า tolerance เนี่ยเราก็ยังหยุดคำนวณไม่ได้นะครับ เราก็จะต้องคำนวณรอบถัดไป เวลาเราคำนวณรอบถัดไปเนี่ยเราก็จะเอา xi บวกหนึ่งเมื่อรอบที่แล้วครับมา start เป็น xi ของรอบใหม่ นะครับ แล้วเราก็จะทำกรรมวิธีเดิมนี่แหละ พอเรามี xi ตัวหนึ่ง xi ตัวหนึ่ง start เนี่ยเดี๋ยวเราจะหา xi ตัว xi บวกหนึ่งตัวถัดไปได้นะครับ แล้วในทุกๆรอบเนี่ยเราจะเช็คว่า สองตัวนี้ครับ ตัว คำตอบล่าสุดกับตัวค่าเริ่มต้นของรอบนั้นๆเนี่ย ค่ามันห่างกันน้อยกว่า tolerance ที่เรายอมรับได้หรือยังนะครับ ถ้าห่างกันน้อยกว่าก็ เรียกว่าหยุดคำนวณได้นะครับ ใช้ค่าใหม่เป็นใช้ค่าล่าสุดแต่เป็นคำตอบได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้า ถ้าห่างกันมากกว่าค่าที่เรายอมรับได้เนี่ยเราก็ยังหยุดคำนวณไม่ได้นะครับ ก็ยังคงต้อง คำนวณรอบถัดๆไปนะครับ อย่าง อย่าง กลับไป ที่ iPad อีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวนะ พอกลับมาตรงนี้เนี่ย สมมุตินะครับ ว่า ระยะห่างนะครับระหว่าง xi บวกหนึ่งกับ xi นี่ยังไม่พอใช่ไหมเราก็สตาร์ทใหม่นะครับ ตอนสตาร์ทใหม่เนี่ยเราก็จะสมมุติว่า ตัว xi บวกหนึ่งเมื่อรอบที่แล้วเนี่ยมาเป็นตัว xi เพื่อสตาร์ทในรอบ ถัดไปนะครับ เราก็จะทำเหมือนเดิมนะครับณจุด xi ตัวนี้เราก็จะหาว่า fxi เนี่ยมีค่าเท่าไหร่นะครับ เนาะเสร็จแล้วเราก็จะต่อเส้นตรงอีกนะครับ สร้างเส้นตรงซึ่งเกิดจากเส้นสัมผัสจุดนี้นะครับ เห็นไหมแล้วก็ จุด ที่เส้นตรงสมมุติเราเนี่ยตัดแกน x เนี่ย ตรงนี้เราจะเรียกมันว่าเป็นคำตอบโดยประมาณของเรานะครับ เนาะซึ่งหาได้จากไหนก็ยังคงหาได้จากตรงนี้อยู่ดีนะครับ เนาะ xi เราก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวไปแล้วนะครับในการเริ่มต้นนะครับ fxi ณจุดนี้เป็นเท่าไหร่นะครับ f prime xi ณจุดนี้เป็นเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราก็ใช้ หาค่าของ xi บวกหนึ่งตัวใหม่นี้ได้นะครับ โอเคไหมกลไกมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือวิ่งไล่อย่างนี้แหละเนาะ วิ่งไล่อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวมันก็จะลู่เข้าหาคำตอบนะครับ อันนี้คือกรณีที่มันลู่เข้าหาคำตอบเนาะเราก็จะได้แบบนี้นะครับ ทีนี้ เวลาเราตั้งหลักเพื่อคำนวณจริงๆเนี่ย เดี๋ยวผมทำ ทำให้ดูสองแบบ แบบแรกเนี่ยสมมุติว่าเราเขียนให้มันเป็น เป็นอัลกอริทึมนะครับ เขียนสรุป หลักการของวิธีอีกทีหนึ่งนะ ก็ เนาะคือถ้าเรามองให้มันเป็นอัลกอริทึมเนี่ยคำว่าอัลกอริทึมคือการมองแบบให้มันเป็น ขั้นตอนนะครับ ถ้าเรามองให้มันเป็นขั้นตอนเนี่ย ก็ step แรกยังไงซะมันก็จะต้องเริ่มจากการจัดรูป สมการก่อนนะครับ เนาะที่ว่าย้ายทุกอย่างไปไว้ข้างหนึ่งของสมการใช่ไหมครับ แล้วก็ปล่อยให้อีกข้างหนึ่งเป็นศูนย์นะครับ จากนั้นเราก็ต้องหา รูป สมการนะครับ ของ f prime x มานะครับ ถูกไหมเพราะเดี๋ยวเราต้องใช้ในการประมาณค่านะครับ จากนั้นให้เรา เอ่อเลือกค่านะครับ จริงๆก็คือใช้เดานี่แหละ เดาค่าเอ่อเริ่มต้นนะครับ xi ขึ้นมาก่อนนะครับ จากนั้นก็ ทำไงนะคำนวณ หา ค่าของ คำตอบโดย ประมาณ นะครับ สมมุติเรียกว่าเป็น xi บวกหนึ่งนะครับ จากไหนนะครับก็จาก xi บวกหนึ่งใช่ไหม เท่ากับ xi ใช่ไหมครับ ลบด้วย fxi ใช่ไหม หารด้วย f prime xi นะครับ อันนี้จะเป็นสมการหลัก ทีนี้ ก่อนจะหยุดคำนวณเนี่ย เราก็จะต้องเริ่มเช็คแล้วครับ เช็คว่าค่า error โดยประมาณเนี่ยนะครับ ขนาดของมันน่ะเล็กกว่า tolerance ที่เรายอมรับได้หรือยังนะครับ ซึ่ง tolerance ที่เรายอมรับได้เนี่ยมันอาจจะเป็นค่าเป็นเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยนะครับแบบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนี้นะครับ ขอให้คำตอบเราเพี้ยนน้อยกว่านั้นเนี่ยเราก็ถือว่าเรายอมรับได้ละนะครับ ถามว่าคำตอบโดยประมาณคืออะไรนะครับ ก็คือคำนวณจาก x ใหม่ใช่ไหม ลบ x เก่าใช่ไหมครับ หารด้วย x ใหม่ใช่ไหม อันนี้คือคิดเป็นขนาดหมดเลยนะ แล้วก็เทียบเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ โอเคไหม จากนั้นก็ คล้ายๆว่าตั้ง if if then else นะครับ สมมติผมตั้งนี้นะ ถ้าเกิด ตัวนี้นะครับ เล็กกว่าตัวนี้เนาะ ก็ให้ทำไงครับ then ก็ถ้าเล็กกว่าแล้วใช่ไหมก็ stop ได้เลยเนาะ หยุดได้เลยนะครับ แล้วก็ใช้ อะไรนะ x ล่าสุด เป็น คำตอบนะครับ แล้วก็แต่ถ้าไม่ล่ะ ถ้าไม่ล่ะต้องคำนวณต่อ นะครับคำนวณต่อโดยทำไมครับ ให้ เอ่อ xi รอบนี้ เป็น xi xi บวกหนึ่งในรอบนี้นะครับ เป็น xi ในรอบถัดไป นะครับ แล้วก็จะเป็นอันจบนะก็เป็น end if นะครับ โอเคไหมนั้นไอเดียมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ อย่างเงี้ยเรียกว่าเขียนเป็นอัลกอริทึมนะครับ โอเคนะ เพราะว่ามันแสดงขั้นตอนการทำงานแบบ เป็นขั้นเป็นตอนแบบนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นสิ่งที่จริงเราต้องเขียนก่อน ที่จะไปเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ หรือว่าจะไปใช้ X ส่ง Excel อะไรแบบนี้เนาะ ทีนี้อีกแบบหนึ่งนะครับ ก่อนที่เดี๋ยวจะไปสาธิตให้ดูใน Excel เนี่ยก็คือ ลำดับของความคิดในหัวเราอ่ะมันก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ ลำดับความคิดในหัวมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ ตัวแปรที่จะต้องหาเนี่ยก็จะมีตัว x เริ่มต้นใช่ไหมครับ พอเรามี x เริ่มต้นปุ๊บเดี๋ยวเราจะหา fx ได้นะครับ เราจะหา f prime x ได้นะครับ แล้วสามตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวจะเป็นตัวที่เราเอาไปใช้ประมาณค่าหาคำตอบโดยประมาณของเรานะครับ เสร็จแล้ว ก่อนที่จะขึ้นรอบใหม่เนี่ย เราก็จะต้องเช็คค่านี้ก่อนนะครับ ว่า ตัว error ของเราเนี่ยมันเป็นเท่าไหร่แล้วนะครับ หยุดคำนวณได้หรือยังนะครับ อ่ะทีนี้ ตอนที่ถ้าถ้าเป็นผมสอนอ่ะผมก็จะสอนว่ารอบแรกเนี่ยเราไม่นับนะครับ เราจะนับเป็นรอบที่ศูนย์ก่อนนะครับ ก็คือยังไงก็ต้องคำนวณฟรีไปก่อนรอบหนึ่งนะครับ เริ่มต้นเราก็จะเดาค่าขึ้นมาค่าหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะ ว่าเป็นเท่าไหร่ จากนั้นเนี่ยพอเราเอาไปแทนในสมการเนี่ยเราก็จะได้ ตัวนี้นะครับ กับสมการอนุพันธ์เราก็จะได้ตัวนี้นะครับ สามตัวนี้มันจะพาให้เรามาหาว่าแล้วคำตอบโดยประมาณนี้มีค่าเท่าไหร่นะครับ ในรอบแรกเนี่ยผมจะยังไม่คำนวณ error นะครับ ผมก็จะพักไปก่อน ทีนี้พอขึ้นรอบถัดไปนะครับ พอขึ้นรอบถัดไปเนี่ยเราถึงจะเริ่มเรียกว่าเป็นรอบที่หนึ่งนะครับ อ่ะรอบที่หนึ่งเนี่ยก็จะเกิดจากการที่เราเอา x ใหม่เมื่อรอบที่แล้วนะครับ มาใช้เป็นค่าเริ่มต้นในรอบนี้นะครับ จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะคำนวณหาค่า fx f prime x ได้ แล้วเดี๋ยวพอจากค่าเริ่มต้นใช่ไหมครับกับ fx f prime x เนี่ย เดี๋ยวเราก็จะมาคำนวณตัวค่า x ใหม่ตัวนี้ได้นะครับ เสร็จละเราก็จะคำนวณตัว error ได้ละนะครับ error เกิดจากไหนนะครับ error ก็จะเกิดจากตัว x ใหม่ลบ x เก่าใช่ไหมหารด้วย x ใหม่นะครับ แล้วก็แปลงเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็มาใส่ตรงนี้นะครับ โอเคไหมก็ทีนี้สมมุติว่า error ยังไม่ได้นะครับ สมมุติว่า error ยังไม่ได้ เราก็ต้องขึ้นรอบที่สองใช่ไหมครับ เราต้องขึ้นรอบที่สองอ่ะพอขึ้นรอบที่สองเนี่ย ตัว x ใหม่เมื่อรอบที่แล้วจะถูกขยับมาเป็น x เริ่มต้นในรอบนี้นะครับ พอเรามี x เริ่มต้นปุ๊บ เดี๋ยวเราก็จะคำนวณหา fx f prime x ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะคำนวณหาได้ว่า x ใหม่หรือว่าคำตอบโดยประมาณนี่มันอยู่ตรงไหนนะครับ จากนั้นเราก็คำนวณ error ได้นะครับเห็นไหมแล้ว error เราก็เช็คอีกทีหนึ่งว่ามันเล็กไม่เล็กนะครับ ถ้ายังก็ไปต่อครับ ก็ก็ไล่ไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆนะครับอ่ะสมมุติถ้าเราจะขึ้นรอบที่สามใช่ไหมรอบที่สามก็คือเราก็ต้องลากเอา x ใหม่เมื่อรอบที่แล้วอ่ะไปเป็นตัวเริ่มต้นนะครับ แล้วก็มันจะหา fx f prime x ได้นะครับ แล้วก็หา x ใหม่ตัวนี้ได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะหา error นะครับ แล้วเราก็เช็คอีกว่า error ตัวนี้มันเล็กหรือใหญ่กว่า tolerance ที่เรายอมรับได้นะครับ ก็ทำอย่างนี้ครับ แล้วมันก็จะไปของมันเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะ converge โอเคไหม ถ้าไม่ converge ก็ต้องแก้ไขครับ ก็คืออาจจะเปลี่ยนค่าเริ่มต้นดูนะครับ หรือไม่ก็เปลี่ยนไปใช้วิธีอีกสองวิธีที่เราจะพูดถึงต่อไปนะครับ โอเคนะ โดยโดยไอเดียก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ หลักการ